Binance ประกาศยกเลิกภาษาไทย หรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราไม่สามารถเทรดคริปโตใน Binance ได้อีกแล้ว ข่าวใหญ่ในช่วงนี้ที่หลายคนให้ความสนใจกันนะคะ ก็คือการที่ Binance Exchange Cryptocurrency เบอร์ต้นๆของโลกที่คนไทยก็ใช้งานเยอะเนี่ย ออกมาประกาศว่าจะไม่สนับสนุนใช้ภาษาไทยอีกต่อไป วันนี้เฟื่องก็เลยจะมาชวนคุยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยหลายคนก็วิเคราะห์กันต่อไปต่างๆ นานาเนาะเริ่มจากเกิดอะไรขึ้นก่อนก็ Binance นะคะได้ออกจดหมายแถลงออกมาเป็นภาษาอังกฤษเนาะใจความบอกว่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป เขาจะยกเลิกการให้บริการภาษาไทย ก็บอกว่าเป็นเหตุผลจากการที่แบบไม่สามารถตกลงกับ regulator ได้อะซึ่ง regulator ในประเทศไทยก็น่าจะคือกลตนะคะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็พยายามทำให้แบบกฎมันสอดคล้องไปกับแต่ละประเทศอะไรอย่างนี้ แล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ที่แบบจะเจรจาอยู่ต่อนะ อ่า ทีนี้มันเป็นแบบจุดเริ่มต้นเล็กๆใช่ไหมคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็แบบเริ่ม เอ๊ะมันดูเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ แล้วมันก็น่าจับตามองอยู่เหมือนกันนะว่าอาจจะหมายถึงว่าอนาคตเรื่องของคริปโตเคอเรนซีที่มันเคยเป็นแบบ decentralized มากๆ สิ่งที่คนชื่นชอบคือเงินมันไม่มีตัวกลางเนาะนี่คือแบบหัวใจของ blockchain technology นะคะ แต่ว่าพอมันเป็นแบบนี้แล้วมันมันยังไงต่อนะ เอ๊ะ ฉันจะไม่มีทางเลือกหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆ ทยอยเล่าไปให้ฟังทีละท่อนนะคะ จริงๆ แล้วเราก็จะเห็นว่าตลาดของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เติบโตเร็วมากๆ ในช่วงปี สอง ปีมานี้นะคะ จากแบบกลุ่มเล็กๆ นักลงทุนแบบมีอยู่ไม่มากกลายเป็นแบบ mass ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะคะ แล้วเราก็จะเห็นบทบาทของทาง regulator ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมที่แบบเออ เนื่องจากคนเริ่มมาลงทุนกันเยอะละ ดังนั้นน่าจะต้องมีกฎหมายอะไรบางอย่างออกมานะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของ Binance เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเคยมีข่าวนะคะว่ากลตเคยเรียก Binance ให้มาชี้แจงต่อกลตเกี่ยวกับรายละเอียดการดำเนินธุรกิจต่างๆ แต่ว่า Binance ก็ไม่ได้มา ทีนี้พอเดือนกรกฎาคมก็เลยเป็นข่าวออกมาว่าโอเค ประกาศแล้วว่า Binance เนี่ยกลตไม่ได้รองรับนะ ถือว่าผิดกฎหมายนะ ซึ่งหมายความว่าอะไรหมายถึงคนที่ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีผ่านทาง Binance เนี่ยก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองโดยกลตเนาะกลตเกิดมาเพื่ออะไรก็คือจริงๆ เพื่อควบคุมกำกับดูแลการลงทุน เพราะว่าการลงทุนมันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมันมีความเสี่ยงเนาะการที่ทุกอย่างมันอยู่ในสายตาของกลตก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบช่วยเหลือไม่ให้ผู้บริโภคตกเป็นเหยื่อต่างๆนะคะ สรุปแล้วก็คือว่า Binance ในประเทศไทยเนี่ยก็ปัจจุบันยังไม่ได้รับใบอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ถือว่าผิดกฎหมาย แต่นักลงทุนนะคะเขาก็มีความเชื่อว่าน่าจะมีความพยายามในการเจรจากันอยู่หลังไมค์ระหว่าง Binance กับทางกลตอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมันมามีประกาศว่าเออจะยุติการให้ภาษาไทยแล้วทีนี้คนก็เลยแบบ เอ๊ะแล้วมันจะยังไงต่ออ่ะชี้แจงตรงนี้ก่อนว่าเขาอ่ะไม่ได้จะยุติการให้บริการกับผู้ใช้ชาวไทย ตอนนี้เบื้องต้นมันแค่เป็นการยกเลิกภาษาไทยนะคะ แต่ว่ามันก็น่าคิดเหมือนกันว่าเออนี่มันเป็นแบบบันไดขั้นแรกหรือเปล่า เพราะเราก็เห็นเรื่อยๆนะว่าเหมือน Binance มีปัญหากับกลตมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มันก็มีตัวอย่างจากหลาย ๆ ประเทศที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เพราะว่าจริงๆ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศแรกเนาะที่ Binance ไม่สามารถลงเอยกับรัฐบาลเขาได้ วันนี้ก็เลยน่าจับตานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะคะ เราจะเห็นว่าช่วงนี้กลตมาโฟกัสกับการเก็บภาษี เวลาซื้อขายหุ้นกองทุนแล้วเกิดกำไรก็จะต้องเสียภาษีตามแบบกฎหมายของบุคคลทั่วไปเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คริปโตก็คือยังไม่ได้อยู่ในพิจารณาการเก็บภาษีของกลตแต่ว่าพอมันบูมมากๆ มัน mass มากๆอ่ะทีนี้เขาก็เริ่มเข้ามากำหนดควบคุมแล้วว่ามีการเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตัวภาษีที่เสียเนี่ยก็คือหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้องเอาไปรวมกับรายได้ประจำปีอีกนะคะ จริงๆเรื่องนี้ค่อนข้างยาว ถ้าใครอยากให้ทางลดานะคะ ทางเฟื่องอธิบายให้ฟังอีกทีก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แต่เป็นว่าจริงๆเราก็จะเห็นว่าตลาดคริปโตโตมากๆ เม็ดเงินในตลาดนี้มีนักลงทุนเข้าไปเยอะมาก แล้วก็เม็ดเงินค่อนข้างมหาศาลนะคะ ดังนั้นจริงๆ ถ้าพูดถึงรายได้ที่ทางกลตจะได้จากตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน สิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ต่อจากนี้นะคะ ว่าเออถ้าเขาตกลงกันไม่ได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ไม่มีภาษาไทยให้ใช้แล้ว แต่อาจจะเป็นการยกเลิกระบบ p2p หรือว่า peer to peer อาจจะเรียกว่า person to person อย่างเงี้ยก็ได้นะ ในการแลกสกุลเงินบาทไทยใน Binance นะคะ คือปกติเนี่ยเวลาที่เราจะเข้าไปเทรดในกระดานของ Binance อ่ะก็จะมีหลากหลายวิธีเนาะแต่ว่าวิธีที่แบบตรงๆตรงนั้นเลย วิธีการถ้าสมมติจะเอาเงินเข้าไปใน Binance เลยจากเงิน fiat ที่เป็นเงินบาทเนี่ยก็จะเป็นระบบที่แบบเป็น p2p ก็เหมือนเป็นการไปประกาศในบอร์ดของเขานะคะ ว่าเอ๊ะมีใครอยากจะแลกเงินกับฉันไหมนะเอาเงินบาทไป แล้วก็เอาคริปโตแลกเข้ามา แล้วก็ให้เงินบาทเขาคริปโตก็จะกลับเข้ามาใน wallet ของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่ากลตก็ค่อนข้างเห็นแหละว่าเออตรงนี้จริงๆแล้วอะถ้าคนจะโกงอะมันโกงได้ค่อนข้างง่ายมากนะอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบโดนหลอกโดยกลวิธีต่างๆอะไรเงี้ยในมุมมองของกลตเนาะเขาก็เลยอ่ะมาควบคุมตรงนี้นะคะ ดังนั้นที่บอกว่าถ้าตกลงกับกลตไทยไม่ได้ แนวโน้มที่ Binance จะยกเลิก p2p แบบนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันเคยมีเคสเกิดขึ้นแล้วในเกาหลีใต้นะคะไทม์ไลน์เป็นประมาณนี้เลยก็คือ Binance เนี่ยยกเลิกภาษาเกาหลีก่อน จากนั้นเนี่ยเขาก็ยกเลิกการแลกเงินแบบ p2p แล้วก็สุดท้ายก็คือยกเลิกการให้บริการคู่เทรดเหรียญคริปโตกับสกุล Korea Won ไม่ใช่แค่ไทยกับเกาหลีเท่านั้นนะคะ คือประเทศส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างประกาศกร้าวว่าเออถ้าเธอจะเข้ามาทำธุรกิจในประเทศฉัน เธอก็ต้องเดินตามกฎฉันสิ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีแบบเคสก่อนหน้านี้เกิดขึ้นมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นแคนาดานะคะ อันนี้ก็คือแบนให้ผู้ใช้งานในรัฐออนแทรีโอไม่สามารถเข้าถึงแพลตฟอร์ม Binance ได้ อังกฤษแบน Binance เพราะว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตเนี่ยยังเป็นการลงทุนที่ยังไม่อยู่ภายใต้กฎหมายจากรัฐบาล จีนนะคะแบนทุกกิจกรรมของคริปโต เยอรมัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ อันนี้เนี่ยห้ามลงทุนในตลาดฟิวเจอร์แต่ยังสามารถเทรดเหรียญได้ตามปกติ ฟิวเจอร์คือเป็นแบบ เออศัพท์ในการลงทุนเหมือนกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจอยากรู้ลึกๆจากระดาก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันค่ะ สิงคโปร์นะคะ ธนาคารกลางของสิงคโปร์เนี่ยออกคำสั่งให้ Binance หยุดให้บริการ แล้วก็บอกว่ามาชาวสิงคโปร์มาลงทุนในธุรกิจของธนาคารกลางแทนนะคะ แล้วก็มีอีกหลายประเทศเลยค่ะ ตอนนี้ที่ส่งคำเตือนไปที่ Binance ว่าเธอถ้าเข้ามาประเทศฉันอะก็ต้องแบบว่าทำตามกฎนิดนึง ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเฟื่องก็ว่าจากทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะ ก็มีความน่าสนใจแหละว่า อืม ถ้าดูจากตอนนี้อ่ามีข่าวใหญ่ก่อนหน้านี้เนาะ เอส ซี บี X นะคะ ลงทุนใน Bitkub แล้วก็เอ๊ะแบงก์ใหญ่จับมือกับกระดานเทรดที่เป็นสัญชาติไทยอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ Binance ก็ดูมาจากไหนไม่รู้ ถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ย มันจะยังไงนะ แล้วก็แบบเอ๊ะภาษีก็จะเก็บไม่ได้ ก็มีแนวโน้มนะคะ ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็อาจจะมีการยุติการให้บริการสักท่าใดท่าหนึ่งในประเทศไทยก็เป็นได้อ่ะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่า Binance เนี่ยโดนยกเลิกระบบแลกเงิน p2p อ่ะ option อื่นในไทยมีอะไรบ้างนะคะ ก็หลายอันเลยอ่ะ Bitkub นะคะ รู้จักกันดี Zipmex ก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะ Bitazza แล้วก็เคยรีวิวไปเหมือนกันนะคะ หรือ Satang Pro อะไรอย่างเงี้ยก็มี option ให้เราเลือกเทรดในไทยได้อยู่ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับใบอนุญาตจากกลตเนาะก็จะแบบว่าอ่ะอันนี้คือในไทยดำเนินกิจการอย่างถูกต้องนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะอยู่ต่อไปได้ยาวๆ แต่ว่ามันก็จะมีอุปสรรคจำกัดแหละ เพราะว่าจริงๆ หลายๆ คนที่เทรดคริปโตเนี่ยก็คือชื่นชอบความที่กระดานมันมีเหรียญให้เลือกหลากหลาย มี volume เยอะอะไรเงี้ย การที่จำกัดอยู่แค่ในกระดานที่มีผู้ใช้คนไทยเป็นหลัก ก็อาจจะแบบลดโอกาสในการเทรด volume มหาศาลอยู่ที่หลายคนที่ไป Binance อาจจะแบบค่าธรรมเนียมถูกกว่า เหรียญมีให้เลือกเยอะกว่า เป็นต้น แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตจากกลตอยู่ดีค่ะ ก็สรุปที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามอง แต่ว่าสุดท้ายตอนนี้ยังไม่ต้อง panic หรือว่าตกใจอะไรไปขนาดนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงที่เล่าไปเนี่ยเป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพราะปัจจุบันเนี่ยเป็นแค่การยกเลิกการใช้ภาษาไทยเท่านั้น ตอนนี้ถ้าใครยังอยากเทรดคริปโตก็ยังมีทางเลือกกับกระดานเทรดในไทยที่เป็นภาษาไทยอยู่อีกหลายเจ้านะคะ หรือว่าถ้าใครยังยืนยันว่าฉันชอบ Binance อะไรเงี้ยเออก็มันก็อาจจะเป็นการฝึกใช้ภาษาอังกฤษ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้เฟื่องไม่ได้บอกว่าลงทุนได้นะคะ Binance ก็ย้ำอีกครั้งประเทศไทยยังไม่ได้อนุญาตอย่างเป็นทางการนะคะ เราไม่ได้มาชี้นำการลงทุนแต่อย่างใด แต่ถามว่าตอนนี้มีเงินใน Binance ต้องเอาแบบเงินออกเลยหรือเปล่าคะอ่ะอันนี้เฟื่องว่าแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าแต่ละกระดานเทรดก็มีข้อดีข้อเสียในแบบของตัวเองนะคะ แล้วก็ขั้นร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างอ่ะระบบ p2p ของเงินบาทกับ ยู เอส ดี ที อาจจะไม่มี หรือว่าร้ายแรงที่สุดอาจมีการบล็อก ไอ พี จากประเทศไทยไม่ให้สามารถเข้าถึง Binance ได้ คล้ายๆกับเว็บ Pornhub ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราก็เข้าจากไทยไม่ได้ ก็อาจจะทำแบบนั้นได้ แต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นก็อาจจะยังน้อยอยู่ แต่คำว่าน้อยก็แปลว่ามีโอกาสอยู่ดี ดังนั้นค่ะสิ่งที่เราทำได้ก็คืออ๋อมองให้ออกว่าเหตุการณ์นี้โอกาสความเสี่ยงต่างๆ มันจะมีประมาณไหนนะ ตัดสินใจกันเองนะคะ แล้วก็มีสติในการติดตามข่าวสารกันต่อไปเรื่อยๆ โลกการลงทุนไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ ทั้งปัจจัยในเรื่องของตลาดเศรษฐกิจหรือว่าการเมืองนะคะ การลงทุนที่ดีก็คือการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงนะคะ มีหลากหลายรูปแบบใส่ตะกร้าไว้หลาย ๆ ใบ จริงๆในทีมระดาของเราเนี่ยคนที่อินกับเรื่องนี้นอกเหนือจากเฟื่องก็มีจ่าระดาอีกคนหนึ่งอ่ ถ้าสนใจเรื่องพวกนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ คิดว่าถ้าจัดการเงินดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ มีอิสระเสรีในการตัดสินใจเรื่องต่างๆอ่านอกเหนือจากเรื่องความรู้เอ่อ personal finance หรือการลงทุนทั่วไปอ่ะการฝึกภาษาอังกฤษก็ช่วยให้เราเปิดประตูไปสู่หลาย ๆ สิ่งได้มากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็อ่ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะหน่อย แขกรับเชิญเยอะค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ